วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านคีรีวงนะครับ ตอนนี้เวลาจะห้าโมงเย็นแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปที่พักก็คือเต็นท์ริมน้ำเนาะ เราจะไปดูบรรยากาศกันว่าตอนเย็นจะสวยขนาดไหนครับ เขาแนะนำว่าถ้ามากางเต็นท์อ่ะให้เข้าเย็นๆเพราะกลางวันมันร้อน ตอนนี้อากาศก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง ละ เริ่มเย็นลงมาแล้วเมื่อกลางวันนี่ร้อนมากๆครับ ทัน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  <laughs> ตรงอีกสิบห้าโลยาวๆ ไปเลย เหลืออีกสิบเก้าโลจะถึงที่พักแล้วหมู่บ้านคีรีวง ตอนเย็นอากาศก็เย็นตาม เหมือนจะมีหมอกเนี่ยตอนเช้าอ่ะ คาดหวังมากเลยอ่ะ <laughs> อ๋ออำเภอลานสกา แสดงว่าเราเราไปพักในลานสกา นั่นไงเห็นภูเขาละใกล้แล้วแหละมั้งสิบห้าโล โอ้สวยว่ะ โอ้ทางแบบเขียวร่มรื่นมาก คือทางเข้าแบบก็แบบสงบแล้วอะเงียบมาก อ๋อมีร้านอาหารตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาแวะได้ ออกมาประมาณห้าโล เดี๋ยวข้างในอาจจะมีนะ สงบมากครับท่านผู้ชม สักครั้งหนึ่งต้องมาที่นี่บ้านคีรีวง เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศเลยนะ แต่จากตรงนี้ผมก็สัมผัสได้แล้วมันดี ดีต่อใจ ดูดิ ข้างบนมันเป็นแบบหมอกนั่นอะ คือแบบ feel ธรรมชาติอะชอบอะบอกเลยครับภาคใต้ไม่แพ้ภาคเหนือนะครับ บอกเลย คนตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านคีรีวงแล้ว สุดยอด ดูดิ โอ้โห เป็นแก่งแบบสวยเลยอะถ้าน้ำเยอะกว่านี้สวยกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูที่พักกัน นี่พื้นที่อากาศที่ดีที่สุดของประเทศไทย สวยอ่ะ สวยจริง สวยจริง ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่หมู่บ้านคีรีวงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไปถ่ายรูปตรงสะพานนั้น หรือว่าตามวิวต่างๆนะ โอเค เรามาถึงคีรีวงแล้ว นี่เรามากางเต็นท์ที่เต็นท์ริมน้ำคีรีวงนะครับ ก็คือเดี๋ยวเขากางเต็นท์ให้นั่นแหละ อันนี้เต็นท์หลังละสามร้อยนะ ตอนนี้ ดี แท็ก มีสัญญาณนะ เอ เอส น่าจะมี อยากอาบน้ำในคลองเลย อ๋อ นี่ อันนี้ เดี๋ยวเขากางเต็นท์ตรงนี้ให้เลย มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เฮ้ย ลงไปเล่นได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย ชอบอ่ะ ชอบเลย สุดยอดครับ นี่เลย นี่เลย โอ้โห คงได้เล่นน้ำที่นี่แล้วแหละ สวยมากครับท่านผู้ชมดูดิ คือแบบฟินมากวันนี้ คุ้มมากดูดิ สะพานตรงนู้นที่เราข้ามมาไกลๆนู่นเลย นู่น น้ำใสมากดูดิ ใสเลยอ่ะ ใสใสจริงๆ เฮ้ย ผมรักที่นี่ว่ะ ไม่แพ้น่านเลยเนี่ย <laughs> สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงได้มาเที่ยวบ่อยครับ เพราะว่าเป็นเขยนครนะ เขยคนคอนนะ <laughs> แต่วันนี้เจ้าสาวเราไม่ได้มาด้วยนะ ติดงานประจำ สวยงามมาก สวยจริง เล่นน้ำได้ เดี๋ยวเล่นจริงๆ สวัสดีกันตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เราได้เต็นท์เรียบร้อยสองเต็นท์ เต็นท์พี่เขาบอกว่าถ้าจะมาโดยที่เอาเต็นท์ของที่นี่นะ หลังละสามร้อยบาท คือสามร้อยบาทมีผ้าห่ม มีหมอนอะไรครบเลย ไฟฟ้ามีให้ใช้หน้าเต็นท์เลยครับ แล้วก็จะมีที่อาบน้ำกลางแจ้งด้วยปะ มีที่อาบน้ำกลางแจ้งด้วย น่ารักน่ารัก แล้วก็มีชาร์จไฟได้ มีครบ มี Wi-Fi ด้วย เจ๋งมาก แล้วก็รอบๆหมู่บ้านมีร้านอาหาร สามารถขับรถออกไปทานได้เลยนะครับ เต็นท์ก็ใหญ่ เต็นท์สามคนนะ คือจะบอกว่าดีมาก ชอบชอบ ลงไปเล่นน้ำดีกว่า อยากลงไปแช่น้ำ
ทุกวันนี้แบบไม่ต้องไปเปิดน้ำมันยาง ผมนี่แบบไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โห น้ำเย็น คือจะบอกว่าเหมือนได้แช่น้ำทั้งวันทั้งคืนเลยครับเนี่ยโคตรชิลเลยอ่ะคือท่านผู้ชมต้องมานะที่เนี่ยที่นี่คือเต็นท์ริมน้ำนะบ้านคีรีวงสบายมากครับนี่แช่น้ำมาประมาณชั่วโมงนึง <laughs> เริ่มหนาวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนละคุ้มมากครับวันนี้เนี่ยได้ยินเสียงน้ำตกทั้งคืนนะใครที่ชอบแบบกางเต็นท์ริมน้ำมาได้เลยคีรีวงนะครับที่นี่ สวัสดีตอนเช้านะครับที่หมู่บ้านคีรีวงเนาะดูดิสวยมากเลยวันนี้ไม่มีหมอกเนาะเพราะว่าเป็นหน้าร้อนแต่อากาศเย็นๆน่าจะประมาณยี่สิบห้าองศาได้มั้งประมาณนี้นะน้ำก็ยังใสเช่นเดิม เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงน้ำตกทั้งคืนเลยนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปรถนะครับตรงสะพานอะไรพวกนี้แล้วก็หาจุดถ่ายรูปสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะที่นี่คือดีมากมีราวตากผ้ามีอะไรให้ใช้ครบเลยห้องน้ำกลางแจ้งก็มี <laughs> ห้องน้ำข้างบนก็มีนะครับเดี๋ยวเราเก็บของกัน
โอเคครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าอีกรอบนึงนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปรถที่คีรีวงกันนะจ๊ะ แสงกำลังสวยเลย เดี๋ยวเราตรงไปที่สะพานแขวนก่อน แดดเพิ่งขึ้นเลยเมื่อกี้ คือแบบฟินมากครับท่านผู้ชม คือแบบ เอาจริงนะ คือมันต้องมาด้วยตาตัวเองอะอย่างที่บอกหลายๆคลิปอะจริงๆนะ เนี่ยอากาศเย็นนะเนี่ย เนี่ยเมื่อวานเรานอนตรงนี้เนี่ยสองเต็นท์เนี่ย ที่เขาก็เริ่มเก็บละ เป็นที่เดียวนะครับ ที่เล่นน้ำได้ตอนกลางคืนนะ เขาเปิดไฟให้เล่น สวยงาม อ๋อ ตรงนี้ที่พี่เขาบอกว่ามีปลาด้วย ปลาตัวบักเอกเลยดูดิ นู่นอะปลาตัวใหญ่มาก ด้านบนคือสะพานแขวนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายให้ดู แต่ตอนนี้ถ่ายรูปรถก่อน มาที่นี่ถ่ายให้มันคุ้มหน่อย <laughs> นานๆทีได้มา ตรงนี้คือสะพานแขวน ว้าว ดูดิทุกคนแบบปลาเยอะมากแล้วปลาตัวใหญ่มากเลย เหมือนเป็นวังมัจฉาเลยดูสิ เขาบอกว่าปลาที่ว่ายทวนน้ำมันเป็นปลาที่แข็งแรงแล้วก็เนื้ออร่อย แต่ตรงนี้เขาไม่ให้จับนะ ไม่ให้จับกันแหละ สวยมากดูดิ โห คือชอบที่เนี่ย ยังไงก็ต้องกลับมาอีกรอบนึงแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับ <laughs> นี่ขนาดหน้าแล้งยังมีน้ำเลย หน้าฝนหรือหลังฝนน่ะ จะเยอะขนาดไหนอ่ะ นี่ก็เป็นรีสอร์ททั้งนั้นเลย นี่ทุกคนมาดูมาดู นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห ถ้าน้ำเยอะจะสวยกว่านี้นะเนี่ย ดูดิ ดูปลาดิ ดูวังมัจฉาดิครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เราคงไม่ล่วงอีกเนาะ ดูดิ โอ้ตัวบักเอก ตัวใหญ่มาก เนี่ย ปลาดุกปะเนี่ย ปลาดุกยักษ์เนี่ย <laughs> ใหญ่กว่า ยาวเท่าแขนเลยอะดูดิ นี่นี่นี่เห็นปะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แสงมันสะท้อนหรือเปล่า แดด แดดเริ่มมาแล้ว อยากไปว่ายน้ำกับปลา <laughs> คุ้มจังเลยมารอบเนี้ย เดี๋ยวคืนนี้ผมจะสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดสองวันที่เรามาสามวันดิที่เรามาให้ก่อนนะ แล้วก็ขากลับอีกทีนึงเนาะไปเดี๋ยวเราต้องเดินทางละ เดี๋ยวไปที่อชเขาหลวงต่อเนาะ ไปไปไปเดินทางกัน เสียดายตรงนี้เขาห้ามจอดรถก็เลยไม่จอดแล้วกัน เดี๋ยวไปตรงนู้นก็ได้ ทุกคนผมรู้สึกชอบที่นี่เนาะแต่คราวหน้าก็คงพาแฟนมาด้วยแหละ ชอบมากชอบมากชอบมาก เดี๋ยวพาเจ้าถิ่นมาดีกว่ารอบหน้านะ ก็เดี๋ยวติดตามหน้าเพจเอาละกันนะครับว่าเราจะมาช่วงไหน
สวยมากอะท่านผู้ชมข้างหน้าเราอะน่าจะเป็นแนวเขาหลวงหมดเลยนะผมรู้สึกว่าผมเริ่มชอบที่นี่แล้วเลย <laughs> หลงรักที่นี่แล้วอากาศเย็นเลยอะแต่ถ้าหลังเก้าโมงน่าจะเริ่มร้อนแล้วนะ ตอนนี้น่าจะใกล้แปดโมงแล้วแหละเป้าหมายต่อไปนะครับเราจะไปที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะครับเราจะไปที่น้ำตกกะโรมอยากไปดูน้ำตกถ้าคุณได้มาผมรับรองว่าคุณจะหลงรักอะผมบอกเลยว่าผมมาซ้ำแน่นอน <laughs> ตอนนี้เราก็ซื้อไก่ทอดเนี่ยไปกินที่น้ำตกเป็นอาหารเช้าแบบชิลๆนะครับวันนี้ <laughs> ไม่ไกลจากหมู่บ้านคีรีวงเลยนะใกล้ๆ โอเคเราก็จะเข้าน้ำตกกะโรมมาแล้วนะครับอยู่ในอชเขาหลวงเลย
โอ้โหท่านผู้ชมทางขึ้นนี่ค่อนข้างโหดนิดนึงนะชันเลยแต่เราขึ้นได้นะสบายค่อยๆไหลเกียร์หนึ่งขึ้นไปโอ้โหชันแบบชันเยอะหกสิบ ห้าสิบหกสิบองศาเลยมั้งเนี่ย แต่ตัวน้ำตกอะขึ้นไปไม่เยอะนะรู้สึก เฮ้ย เป็นปล่องรูปหัวใจเลยทำนึงนะ นี่ ป่องรูปหัวใจเลย <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกกระโรมนะ ดูดิ ได้ยินเสียงไหม คือแบบน้ำตกเยอะมาก เดี๋ยวเราทานข้าวก่อน แล้วก็ค่อยลงไปดูน้ำตกเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู อ่า น้ำตกนะครับ เดินนิดเดียวเองเนี่ย มองไปก็เห็นละ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นหน้าผาแบบสูงๆ แล้วก็ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายให้ คือได้ยินเสียงน้ำตกดังมาก แสดงว่าเป็นหน้าผาที่ค่อนข้างสูงแล้วก็สวย เดี๋ยวลงไปดู เดี๋ยวทานข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเดินลงไปข้างล่างเนาะ ไปดูกันว่าน้ำตกสวยขนาดไหน โอ้ เป็นหน้าผาสูงมาก เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆให้ สวย สวยเลยครับผม คือมาภาคใต้อะมันแบบไม่ต้องห่วงเลยว่าน้ำจะแห้งมีแน่นอน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะบอกก่อน ตรงนั้นเป็นแอ่งแสดงว่าตรงนั้นน่ะ น้ำเคยไหลลงมา น้ำต้องเยอะกว่านี้ แต่นี้เราจะมาหน้าแล้งด้วย มันก็เลยแบบเหลือไม่เยอะ แต่ตรงนี้ก็เยอะกว่าภาคกลางอีกนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูตรงสะพาน เดินประมาณไม่ถึงห้าร้อยเมตรหรอกก็ถึงละ พอขึ้นมาตรงนี้ดูกว้างมากเลยนะดูดิ อันนี้เขาจะกั้นเขตนะ อันตรายห้ามออก แสดงว่าตรงนี้น้ำน่าจะเชี่ยวแล้วก็น้ำลึก เขาก็เลยกั้นไว้ ก็ทางเดินก็ขึ้นไปทางนู้น อ่า น้ำตกตรงนี้ครับน่าจะมีประมาณหกชั้นนะ นี่ไม่แน่ใจ น้ำใสเหมือนเดิมครับ ให้ยังไงน้ำก็ใสอ่ะ ยกเว้นหน้าฝนนะ สวยอ่ะ สวยเลยอ่ะ คือยอมรับเลยครับที่นี่แบบสวยมาก ถ้าแบบน้ำเนี่ยเต็มหน้าผานะ ต้องมาหน้าฝน หลังฝน หลังฝน อย่ามาหน้าฝนอันตราย ตรงนี้น่าจะเยอะนะ นู่นอะตรงนั้นยิ่งสวยเลยอะก็โอเคครับ ถือว่าแบบสวยมากประทับใจเนาะ ทางเดินไม่ไกลมาก สามารถเดินได้ง่ายๆเลย ผู้สูงอายุก็สามารถเดินได้นะ แต่อาจจะช้านิดนึง เพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบชันนิดนึง แต่ทางเดินนะครับเขาทำดีมากเลย ก็คือทำเป็นปูนอะสำหรับเดินขึ้นง่ายๆเลย ไม่ต้องไต่หินอะไรเงี้ย ที่นี่น้ำตกกระโรมนะครับไปครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่รถก่อนต้องเข้าห้องน้ำอีกแล้ว ตลอดเลยครับท่านผู้ชม
โอเคทุกคนเราก็ออกจากน้ำตกกระโรมเรียบร้อยนะเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปที่ศาลหลักเมืองก่อนนะครับไหว้ศาลหลักเมืองก่อนนะเพราะว่าเรามาเที่ยวที่นี่ก็ควรไหว้ที่นี่ด้วยจากนั้นเราก็จะไปวัดพระมหาธาตุเนาะเป็นวัดประจำจังหวัดของที่นครศรีเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเมืองนครแล้วนะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช สวยจังเรามาวัดข้างนอกแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปวัดพระมหาธาตุต่อ ทำไมมันเพลียจังวะแดดแรงมากครับท่านผู้ชมแบบร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆถึงแล้วครับวัดพระมหาธาตุเนาะ โหดูใหญ่มากเลย ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดพระมหาธาตุเนาะ
ท่านไม่ต้องกลัวการเริ่มต้น เพราะการเริ่มต้นใหม่มักจะดีกว่าการยอมจำนนโดยตรง
คือลูกตาลบอกว่าให้เข้ามาที่นี่ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่นอนอยู่ใช่ไหม
เมื่อเรารัก
เราต้องไปทางไหนล่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่น้ำตกหนานสวรรค์กันนะครับไม่รู้ว่ากี่โลน่าจะหกสิบหรือแปดสิบโลนี่แหละจำไม่ได้เป็นสถานที่เที่ยวที่สุดท้ายแล้วของวันนี้แล้วก็เราจะเข้าที่พักกันเลยเพราะว่าวันนี้ ร้อนมาก
คือตอนนี้แบบวิวสวยอะดูดิวิ่งมาตามภูเขาเนาะอันนี้เพื่อนง่วงก็เลยให้เขาแวะก่อนเดี๋ยวเรากินน้ำแป๊บนึงหิวน้ำเหมือนกัน
โอเคครับเมื่อกี้เราก็พักที่ร้านกาแฟอินทนินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกหนานสวรรค์กันต่อนะเมื่อกี้ก็มีน้องที่อยู่ชะอวดนะครับมาหาเราอีกรอบหนึ่งครั้งที่แล้วไปเจอกันที่เมืองตรังเนาะขับจากที่นี่ไปเมืองตรังสุดยอดยอมใจมาก <laughs> คือตอนนี้เราวิ่งมาจากกรุงเทพจากบ้านนะหนึ่งพันกับเจ็ดสิบเจ็ดกิโลโคตรไกลอ่ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราย้ายไปที่พักเลยดีกว่าก็มันมีเด็กพวกนี้มาแล้วไม่ไว้ใจแค่นั้นเอง เดี๋ยวไปไปที่พักเลยดีกว่าจะได้ไปพักผ่อนยาวๆเพราะที่พักก็เล่นน้ำได้เหมือนกันไปเปียกทีเดียวแล้วกันเนาะ โทษทีครับโทษครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านสวนทองคำเรียบร้อยนะใช่แล้วเนี่ยแหละตรงนี้แหละที่นี่เป็นโฮมสเตย์นะโอเคเดี๋ยวหาคนก่อน ที่นี่เขาก็เหมือนมีแบบกิจกรรมให้ทำด้วยนะอ๋อนี่ไงคลองน้ำอ๋อเห็นแล้วเห็นคลองแล้วนั่นนะนั่นน่ะมีมีเรือให้พายเป็นคล้ายๆคลองน้ำใสนะแล้วก็จะมีเฮ้ยแต่น้ำใสนะใสฟ้าๆเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ว่าเดี๋ยวขอเข้าที่พักก่อนตอนนี้ มาแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านสวนทองคำโฮมสเตย์อยู่ที่จังหวัดนครศรีนะอำเภออะไรไม่รู้ เหมือนเป็นไร่อะแต่ว่าเขาทำเป็นโฮมสเตย์ด้วยเจ๋งดีนะ เนี่ยตรงนี้ก็นั่งได้นะข้างล่างเป็นคลองอุ้ยมือดำจัง ที่จอดรถติดห้องเลยเนาะเดี๋ยวพาไปดูในห้องกันอันนี้จะบอกว่าหัวละห้าร้อยนะหัวละนะจ๊ะไม่ใช่ห้องละตรงนั้นนะเป็นลำธารนะ ไปพายเรือคายักได้เดี๋ยวผมไปพายนี่นะจ๊ะ อันนี้ห้องของเรา ไง ห้องนี้นอนได้สองคน ห้องน้ำก็ดีนะถือว่าโอเคแหละ สบายมากเดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมที่สามารถทำได้ในในการมาพักครั้งนี้นะครับข้างล่างเลยเดี๋ยวพาไปขอพักผ่อนแป๊บนึงนะครับ ผู้ชมครับ ฝนตกที่ออกไปทานข้าวมาแล้วฝนตกตกตกหนักด้วยแล้วก็ติดฝนกันประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ยังตกอีกอ่ะเมื่อกี้เหมือนจะหยุดแล้วยังตกอีกอ่ะดูสภาพรถดิคือแบบล้อเละมากอ่ะเป็นโคลนสีแดงเลยเมื่อกี้ก็เกือบลงไปนอนแล้วคือลื่นมากเลยแต่น้ำเขาบอกว่าน้ำยังสีเดิมนะน้ำยังใสอยู่ถ้ามันหยุดเราจะได้ลงไปเล่นตอนนี้ยังไม่หยุดเลยครับเนี่ยสี่โมงกว่าละแต่ข้างบนอ่ะมีหมอกแต่ประเด็นคือตอนมาถึงตากรองเท้าไว้ไอ้ที่เมื่อวานตกน้ำตอนนี้เปียกกว่าเดิมอีกครับนะ เออหนักเลยเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนนะครับตอนนี้ ทุกคนเห็นหมอกข้างหน้าไหมครับนั่นตรงนู้นนี่นี่ นี่นี่ นี่คือหมอกข้างนั้นเลยนะดูล้อดิ โอ้โห เละครับ กลับไปยังไงก็ต้องล้าง เขาก็จะมีเสื้อชูชีพให้นะครับ สามารถเล่นได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยเล่นได้หมดเลย เราลงไปดูนะ ตอนนี้บรรยากาศก็ เปียกๆแฉะๆช่ำๆ <laughs> พอฝนตกน้ำก็ก็ยังใสอยู่นะ เย็นด้วย นู่นนะ เดี๋ยวพายไปตรงนู้นดีกว่า มา เราพายเรือกันครับ อ๋อ จอมัวนิดนึงนะ คือจะบอกว่า ห้าร้อยเนี่ยได้ฟรีเลยนะเนี่ย คือพายได้ทั้งวันทั้งคืนนะ ถ้ากลางคืนกล้านะ เนี่ยดูดิ วิวดีดี แข็งเปล่า แข็งเปล่า <laughs> มีไอ้นี่เลยนะ เนี่ยเนี่ยชิงช้าให้นั่งนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ห้องแล้วเนาะก็คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะมาเที่ยวนครศรีเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปค่าใช้จ่ายก่อนนะสามวัน อันนี้ยังไม่รวมค่ากินระหว่างทางกลับแล้วก็ค่าน้ำมันด้วยนะบ้านสวนทองคำเนี่ยครับเขามีข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเย็นให้กับเราด้วยนะคือแบบโอเคมากเลยแล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับพี่เจ้าของคือแบบคือสนุกดีอะคุยสนุกดีแล้วก็แบบเออแกแบบมี passion อะที่แบบชัดเจนนะในการทำที่นี่มาที่นี่รู้สึกจะเปิดมาประมาณปีหนึ่งแล้วมั้งคนยังไม่ค่อยรู้จักมากเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาลุ้นทะเลหมอกกันนะครับว่าจะเจอไหมโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกันตอนเนี้ยเราใช้ค่าน้ำมันอะทั้งหมดที่เติมมาตั้งแต่กรุงเทพเลยนะห้าร้อยยี่สิบบาทห้าร้อยยี่สิบนี่คือจากกรุงเทพมาถึงที่นี่นะครับบ้านสวนทองคำระยะทางประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โลแล้วก็ค่ากินตอนนี้สามวันรวมที่พักสามคืนรวมค่าน้ำมันรวมค่ากินทุกอย่างเนาะค่าที่พักจะอยู่ที่พันหนึ่งนะประมาณนี้พันกับห้าสิบบาทแล้วก็ที่เหลือก็ลดออกไปก็เป็นทั้งค่าน้ำมันค่ากินคือกินตอนนี้ยังไม่ถึงพันหนึ่งนะแล้วก็พรุ่งนี้เดินทางกลับคิดว่ามีค่าน้ำมันอีกประมาณไม่เกินสี่ร้อยแน่นอนค่ากินไม่เกินร้อยหนึ่งแน่นอนไม่ถึง สามพัน แน่นอนครับทริปนี้ก็คือเราตั้งไว้ สามพันห้าร้อย เนาะแต่ตอนนี้เราใช้ไปแค่ สองพันสามร้อย เองฝากภาพสวยๆบรรยากาศตอนเช้านะครับของที่นี่เลยบ้านสวนทองคำที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปก็คือเป็นการขับรถยาวๆตั้งแต่ที่นี่เลยนครศรีนะถึงกรุงเทพเลยเส้นทางจะเป็นยังไงโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับฝากภาพสวยๆที่นี่ไปด้วยนะครับ